มีเงินใช้เหรอ เอาเท่าไหร เอาเท่าไหร
สามพันห้าครับ
สามพันห้าเอาเลยไหมอ่ะ พร้อมเพย์มีไหม
ต้องเสียอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็แล้วแต่
อยากเป็นสมาชิกก้าวไกลอยู่ที่สวีเดนทำยังไงคะ
เอ่อไปที่หน้าเพจ อินสตาแกรมของพิธานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ pin เอาไว้ว่าถ้าคนไทยในต่างประเทศต้องการสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องทำยังไงบ้างมันจะมีลิงก์อยู่ในอินสตาแกรมตอนนั้นที่กลับมาจากเกาหลีใต้กับอเมริกาเคยทำไว้ให้แล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวจะ pin ไว้ให้เห็นชัดๆอีกสักรอบหนึ่งต้องอธิบายให้พี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเข้าใจว่ามันยังต้องมีความยุ่งยากนะครับก็พยายามถามกกตแล้วอย่างเช่นว่ายังต้องใช้เลขบัตรประชาชนอะไรต่างๆบางทีท่านไปอยู่สวีเดนมาหลายสิบปีมีแต่พาสปอร์ตไม่ได้มีบัตรประชาชนแล้วอะไรพวกนี้ก็จะยุ่งยากหน่อยแต่ก็จะพยายามคุยกับกกตให้สมัครได้ง่ายขึ้นแต่ณปัจจุบันก็ต้อง ขอโทษพี่น้องถ้ายังต้องใช้ข้อมูลอะไรที่มันอาจจะยุ่งยากในการสมัครสมาชิกพรรคถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทยแต่ไปอยู่ที่สวีเดนหรือว่าพื้นที่ต่างๆก็ใช้เวลานิดนึงตอนนี้เราเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขให้อยู่ถ้าถ้าข้อมูลพอจะครบได้ก็จะสมัครได้ครับ
เอาเท่าไร เอาเท่าไร พร้อมเพย์มีไหม <laughs> ก้าวไกลต้องการคนจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ เชิญชวนเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ ร่วมสมัครสมาชิก กับก้าวไกลหรือว่าบริจาคให้กับพรรคนะคะ ทุกคนเหมือนพ่อส้มบอกแหละ คนไทยอยู่ต่างประเทศอาจจะแบบยากหน่อย เพราะว่ามันต้องกรอกเอกสารไม่ว่าจะเป็น บัตรประชาชนยืนยันตัวตนนะคะ แต่ถ้าบริจาคให้กับพรรคก็สามารถสแกนแล้วก็บริจาคให้ได้เลยจาก คิว อาร์ Code นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนเหมือนแอด เวลาที่จะบริจาคอย่างแอดแอดก็จะให้น้องๆที่เมืองไทยเป็นคนโอนไปบริจาคให้นะคะ ทุกคน ใครที่บริจาคให้กับพรรคก้าวไกลแล้วอยู่ที่เมืองไทย สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะ ร่วมกันบริจาคให้กับก้าวไกลเพื่อนะคะ เพื่อก้าวไกลจะได้มีทุนในการ นี่แหละ เดินทางไปทำกิจกรรมต่างๆ ให้กับทางพรรคนะคะทุกคน โอเค วันนี้แอดก็อยากจะ recap พ่อส้มหน่อยหนึ่งนะคะ ทุกคนไม่ได้ recap พ่อมาหกวันแล้ว พ่อเดินทางไปอุดรมาไปนะคะ ไป เปิดตัวผู้สมัครนายกอบจ.ที่อุดร พี่น้องชาวอุดร โอ้ย อ่อนซ่อนแห้งคนไปหับหลายค่ะพี่น้อง เอ็นดูมาก คนเยอะมากเหมือนเดิมทุกครั้งที่เห็นพ่อส้มนะคะ ใส่เสื้อแบบว่าเสื้ออะไรเสื้อเนี่ยลายผ้าขาวม้าเนี่ย ใจฟูมากๆ แล้วก็ลุคที่พ่อเดินทางไปอุดรนะ ใส่เสื้อไหมไทยโอ้ ผัวสำรอง พ่อไปซื้อเสือมาจากไสน้อมาคืออยากได้แท้ ใดๆคือพี่ไหมจะต้องเอาเข็มขัดนะคะ ทุกคนเข็มขัดไอ เข็มขัดหัวไฟของเราน่ะ เอาไปให้เอาไปให้ผสมใส่น้ำขึ้นสิเข้ากันคักเนาะ แอดขอเชิญชวนเด้อพี่น้อง พี่น้องชาวอุดรเนาะทุกคน ออกมาเลือกตั้งนายกอบจของอุดรก็คืออ้ายคณิสร คุริรังเด้อ เห็นพ่อส้มบอกว่านะคะ บอกว่าการเลือกตั้งนายกอบจอุดรครั้งนี้มีความเป็นสำคัญอย่างมีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่าจังหวัดอุดรเป็นยุทธภูมิที่สำคัญนะคะ และก็ จากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดอุดรเป็นจังหวัดที่มีผู้ ใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยที่สุดนะทุกคน เพราะฉะนั้น อยากให้พี่น้องชาวอุดร ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ นายกอบจครั้งนี้อย่างถล่มทลายแล้วก็อย่าลืมนะคะ ต้องเลือกอ้ายคณิสร ตอนนี้พรรคก้าวไกลนะคะกำลัง วางรากฐานการเมืองตั้งแต่ระดับท้องถิ่นขึ้นมาเป็นระดับประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราชาวด้อม หากวางใจอยากได้พรรคก้าวไกลเข้ามาบริหารประเทศ ในระดับประเทศเราจะต้องเลือกนะคะ เลือกสมาชิกจากพรรคก้าวไกลตั้งแต่ระดับ ระดับเอ่อนี่แหละทุกคนระดับท้องถิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่แหละนายกอบจตอนนี้ก้าวไกลอาจจะยังไม่ส่งทุกจังหวัดนะคะ เป็นไปได้เอาเริ่มตั้งแต่อบจแล้วลงไปอีกเป็นอบตนะคะ คิดว่าก้าวไกลก็น่าจะเริ่มวางรากฐานการเมืองของพรรคนะคะ ก็อาจจะกระจายไปทุกๆจังหวัดนั่นแหละ มาให้กำลังใจกันนะคะทุกคน ชาวเขาเรียกว่าอะไร ชาวหัวคะแนนธรรมชาตินะคะ ไปฟังกันดีกว่าว่าพ่อพูดอะไรบ้าง เป็นคลิปที่แอดเอามาจากของคุณน็อตกาเต้นนะคะ เอามาแชร์กับเพื่อนๆที่อาจจะพลาดนะคะ พลาดไม่ได้ดูไลฟ์สดหรือว่ายังไง
วิกฤตของประชาชน ยิ่งใหญ่กว่าวิกฤตของพรรคก้าวไกลตราบใดที่ท่านยังไม่ทิ้งพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลก็ไม่ทิ้งประชาชนแน่นอน
ไม่ทิ้งจ้า
เขาอาจจะยุบพรรคผมได้ เขาอาจจะยุติ ชีวิตทางการเมืองของผมได้ แต่เขาไม่อาจสามารถเอาชัยชนะของพวกเราไปได้
ใช่ค่ะ เลือกกี่ครั้งก็เลือกก้าวไกล
เขาไม่สามารถเอาประวัติศาสตร์เขาไม่สามารถที่จะลบประวัติศาสตร์ไปได้ว่าปีที่แล้วพรรคที่มาเป็นอันดับหนึ่งและชนะการเลือกตั้งคือพรรคก้าวไกล
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาอยากจะยุติชีวิตทางการเมืองของผมทำเลย
ทำเลย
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 ผมไม่มีอะไรค้างคาใจแล้ว เราคือพรรคที่เราชนะเพราะการทำงานเพื่อประชาชน แล้วผมก็วางแผน
ใช่แล้ว
ในการบริหารองค์กรไว้อีกเยอะแล้วยังมีคนเก่งๆอีกยี่สิบคนรอผมอยู่ข้างหลังยังมีคนเก่งๆอีกสามสิบคนรออยู่ข้างหลังยังมีคนเก่งๆอีกสี่สิบคนรอผมอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงครับวิกฤตของพรรคก้าวไกลเล็กกว่าวิกฤตของพี่น้องประชาชนแน่นอนและเราจะสู้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
ไม่มีพิธาก็ยังเหลือสิริกัญญา ใช่ไหมคะทุกคน โอ้โห เป็นสปีดของพ่อที่ถูกใจมากๆ เอาสิ อยากจะตัดสิทธิ์ทางการเมือง อยากจะทำอะไร ทำเลย พ่อออกมาทำงานแบบคุณธนาธรก็ได้ นี่คือการเล่นการเมืองแบบก้าวไกลนะคะ ก็เพราะว่าไม่ยึดที่ตัวบุคคล แต่ เรายึดที่นโยบายนะคะ
ว่าวอีสานยังพอได้แต่คิดฮอดหลายๆ
วัสซ่า
คราวนี้จัดหนักจัดเต็มไอ้ส้มมันเป็นนักสู้ให้มาสามแสนกว่าคะแนน
คิดก่อนหลายๆเด้อ
ว่าให้ออกไปเลือกตั้งกันในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้การเยอะๆการเอาให้ถล่มทลาย ขอบคุณมากครับพี่ โอเคเลยนะ
เข้าคูหา
อุดรได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของพี่น้อง
กาอ้ายคณิสร
เสื้อแดง
อบนายกอบจอุดรเด้อ
ปีที่แล้วที่มีการเลือกตั้งถล่มทลายทั่วประเทศไทยมากกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จังหวัดไหนที่ออกมาใช้สิทธิ์น้อยที่สุดใน เจ็ดสิบห้า จังหวัดนั้นยกเว้นกรุงเทพมหานคร ผมเสียใจที่ต้องบอกพี่น้องครับว่าจังหวัดอันดับที่ เจ็ดสิบห้า ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง น้อยที่สุดคืออุดรธานี เมืองหลวงของพี่น้องเสื้อแดง โดยความที่เราอยากเห็นความเท่าเทียมกันในเชิงการเมืองคราวที่จะถึงนี้คราวที่แล้วผ่านแล้วผ่านไปแต่คราวนี้ปีที่จะถึงนี้เลือกตั้งที่สำคัญเลือกตั้งอบจครั้งนี้พี่น้องให้สัญญากับผมได้ไหมครับว่าจะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างถล่มทลายเลือกตั้งอบจครั้งสำคัญให้คุณคณิตสอนมาเปลี่ยนอุดรธานีได้ก็ได้ครับพี่น้อง
ไม่ต้องเสียใจค่ะ
ไม่เอาเหมือนคราวที่แล้วแล้วใช่ไหม
ได้จ้า
เอาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอุดรมาออกมาออกมาเลือกตั้งเด้อ
ผมก็ไปตามหาเหตุผลมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเมืองหลวงอย่างประชาธิปไตยถึงได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงปีที่แล้วน้อยที่สุด มันก็เกี่ยวข้องกับความเท่าเทียมกันเท่าทันโลกในเชิงเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน เพราะแรงงานไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลก็เป็นพี่น้องชาวอุดรธานี จำได้ว่าเคยไปเยี่ยม
ใช่ใช่คนอุดร
พี่น้องที่แรงงานที่เกาหลีใต้ชื่อพี่สนองถ้าขออภัยถ้าจำชื่อพี่ผิดแต่ผมจำไม่ผิดแน่นอนว่าเขาเป็นคนอุดรธานี
คนอุดรออกต่างประเทศทำงานต่างประเทศเยอะมาก ไอ้สนองไอ้สนอง
เขาก็บอกผมบอกว่าเนี่ยออกจากอุดรมาก็น่าจะสักสิบปีมาอยู่เกาหลีใต้โรงงานที่ทำงานอยู่ก็ไม่ค่อยจะดีนักบอกผมตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วว่าโรงงานที่ทำอยู่ก็ไม่ก็ไม่ค่อยที่จะดีนักผมก็ชวนเขาบอกพี่งั้นถ้าเกิดอยู่ที่เกาหลีอย่างนี้มีความรู้มากมายพี่น้องชาวอุดรไปอยู่อิสราเอลก็มีความรู้ในด้านการเกษตรพี่น้องชาวอุดรไปอยู่ที่ไต้หวันไปอยู่ที่เกาหลีใต้ก็มีความรู้ในเรื่องการผลิตโรงงานผมขอหนึ่งคนอุดรเก่งๆกว่าหมื่นคนทั่วโลกกลับอุดรได้ไหม พี่สนองก็บอกผมบอกว่า กลับอุดรก็อดตายพี่เขาพูดอย่างนั้น คนอุดรหลายคนพูดกับผมแบบนั้นซึ่งพอมานั่งดูสถิติแล้วมันเป็นเรื่องจริง
ใช่เพราะค่าแรงมันต่ำทุกคน
คือคนคนอุดรเป็นคนเก่งไปทั่วโลกไม่ว่าไปที่ไหนก็ได้รับการยอมรับในการทำงานเรื่องเกี่ยวกับภาคเกษตรเกี่ยวกับภาคโรงงานแต่ปรากฏว่าพอมาดูว่าอันดับคนว่างงานอันดับต้นๆของประเทศไทยอยู่ที่ไหนครับพี่น้อง
อุดร
อุดรธานี ในพื้นที่ทั่วประเทศไทยจังหวัดที่มีหนี้สิน เยอะที่สุด อันดับต้นๆ top สิบ top ยี่สิบ ก็อยู่ที่อุดรธานี
อื
จำได้ว่าเคยดูข่าวสัมภาษณ์ครอบครัว
ม
ของพี่น้องแรงงานที่ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศคนบางคนสื่อมวลชนอาจจะไม่เรียกเขาว่าผีน้อยแต่ผมไม่ใช้คำว่าผีน้อยของพวกเขาเขาคือแรงงานคนไทยที่ถ้าอยู่ที่บ้านก็อดตายเลยต้องไปเสี่ยงไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศพยายามที่หา
ใช่ใช่
หาเงินเพื่อที่จะกลับมาเลี้ยงครอบครัวของเขาที่อยู่ในพื้นที่นี้
แมนพี่น้อง
เท่าเทียมกันเท่าทันโลก
ไม่มีใครอยากอดตาย
พื้นที่ของอุดรเนี่ยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นพื้นที่แล้งซ้ำซากสิบปีแล้งไปหกปี ไม่รู้จะ
แรงให้แรงอืม
ทำมาหากินอะไรถ้ามันยังอยู่ในพื้นที่นี้ ผมยังคิดว่าการมีนายกอบจที่เก่งนายกอบจที่เป็นงานเลือกเขาวันนี้พรุ่งนี้ก็ทำงานได้เลยเพราะคุณคณิสรเป็นมาหมดแล้วสทก็เป็นแล้วสจก็เป็นแล้วรองนายกอบจแล้วเป็นนายกมาสักครั้งนึงมันจะเป็นอะไรครับพี่น้อง
ถูกต้อง
อุดรเป็นเหมือน ยุทธภูมิ ที่พิธาสู้ขาดใจเอางี้แล้วกัน แต่สู้ขาดใจครั้งนี้มาด้วยสมองและวิทยาศาสตร์อย่างที่เล่าให้พี่น้องฟังไปอย่าลืมว่าเลือกตั้งอุดรครั้งนี้พรรคก้าวไกลมีสิทธิ์ชนะอย่างแน่นอน
ออกมาเด้อพี่น้องออกมาเด้อแอดขอเป็น ขอเป็นคะแนนเสียงธรรมชาติให้พ่อสม
ตอนเป็น มูของก้อยเพื่อนที่มูใช่ไหมมูของก้อยใช่ไหม ตอนที่เป็นมูของก้อยธนาธรจึงเรื่องกิจเป็นปีบุตรแสงกนกกรได้มาแสนสี่อบจรอบนั้นได้มาแสนแปดคราวนี้มาเป็นพรรคก้าวไกลได้มาสามแสนอีกนิดเดียวก็สามแสนห้าแล้วด้วยความเคารพนายกคนปัจจุบันได้อยู่สามแสนกว่าสามแสนห้าก็มีสิทธิ์ที่จะชนะได้การมีประสบการณ์อย่างคุณคณิศรที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นมาเป็นเวลานานบวกกับนวัตกรรมแบบพรรคก้าวไกลสักครั้งประสบการณ์อยู่ตรงนี้นวัตกรรมอยู่นี้อุดรไม่เปลี่ยนให้มันรู้ไปครับพี่น้องแปดปีแปดปียาวไปยาวไป
หอมกลิ่นความเจริญ
คนที่ชื่อคณิศรคนนี้เคยเป็นรองนายกอบจมาเมื่อปีห้าสองเป็นนายกสมาคมทนายความวาดความเก่งช่วยแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนมาเป็นเวลานานขอแค่สาม message นี้ครับพี่น้องช่วยกันกระจายข่าวกันเยอะๆแล้วก็จะทำให้ อุดรเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ในที่สุดอย่าลืมเลือกคณิศรไปเปลี่ยนแปลงอุดรไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
เย
ว่าที่
้ เด้อพี่น้องเด้อแอดขอฝากด้วยค่ะ <laughs> หัวคะแนนธรรมชาติแบบแอดขอเชิญพี่น้องชาวอุดร ออกมาเลือกตั้งออกมาเลือกคนจากพรรคก้าวไกลอ้ายคณิสรเด้อพี่น้องเด้อ อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงมันต้องเริ่มต้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ระดับนะคะ ระดับระดับเนี่ยแหละระดับล่างๆ ระดับภูมิภาคขึ้นไป นะคะ แล้วก็เป็นระดับประเทศเนาะ โอเคทุกคน recap พอส่ำนี้ก่อนเด้อแอดมั่วตั้งแต่ไปเฮ็ดข่าวเอ่อ ไปนำข่าวฝรั่งเตะหมออยู่ เลยบ่มีเวลา recap ผสมเลย ขนาดทำคลิปนะคะ ทุกคนขนาดทำคลิปเกี่ยวกับฝรั่งเตะหมอ ยังมีคนตามไปแซะแอดเรื่องพ่อส้มนะไปคอมเมนต์แซะแอด แต่ว่าเลือดนักสู้อย่างเรา รักแล้วรักเลยนะคะ เอาเท่าไร สามพันห้าพอไหม <laughs>